มาต่อไปพี่สมโพธนะครับ พี่สมโพธอยู่นะครับ พี่สมโพธยี่สิบสองพี่สิริชัยเลขเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสอง พี่สมโพธ
ไมโลหรือเปล่า
พี่สมโพธ
เบอร์
S O M
สองหรือยี่สิบสองค่ะ
พี่สมโพธยี่สิบสอง
รหัสเบอร์สี่ เราส่งมาให้เขาเบอร์สี่
เอ้ย
คิวที่สี่
อ๋อตกใจหมดว่าเลขสี่
คิวเลย
ฟึบ ใช่ ออกที่พี่สุวัสด์พี่ ออก เลขห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวต่อไปอันนี้คิวพี่สมโพธนะครับ พี่สมโพธแล้วก็พี่สิริชัยพี่แบงค์ ใช่ออกเซตห้าสิบออกเซตห้าสิบเจ็ดคือเซตหนึ่งมันจะได้สองแพ็คอะ พี่สมโพธอยู่ใช่ไหมครับอ่าอยู่โอเคไป ตอนนี้คิวพี่สมโพธนะครับแล้วก็ต่อด้วยพี่สิริชัยพี่แบงค์อาร์มแล้วก็พี่เอกพี่ปังปอนพี่วันวิวัฒน์พี่อลงกฎพี่พิเชษพี่อีซูซูซี พี่อีซูซุ เรียบด่วนอ๋อ
อีซูซู
อีซูซุเรียบด่วน พี่วัดพี่เป้ยแล้วก็พี่ปฐมพงศ์ อีซูซุเฉยเออ อ่ะต่อเลย ฟึบพี่สมโพธนะครับ เอ็นนะครับ แต่รอไม่นานรอไม่นานเพราะว่า โอ้โหพี่สมโพธ เอส อาร์ แน่เลย แล้วใบของพี่สมโพธนะครับ เอส อาร์ ได้เป็น ทั้งคุง มาเป็น เอส อาร์ ทั้งนะครับ ฮิตมาสองใบแล้วอะ เลข run number สิบสามทับหนึ่งร้อยครับ เลขสิบสามทับหนึ่งร้อย พี่สมโพธได้เป็น เอส อาร์ ก่อนเลยอืม N นะครับ N อยู่ N นะครับ อุ้ย โอ้โหมาทั้ง เอส อาร์ กับลายพิเศษเลยเหรอ มาทั้งอ้าววางไปเลย ทั้ง เอส อาร์ กับลายพิเศษเบจิต้า มามาทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะ อีกแพ็คหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นคิวของพี่สิริชัยนะฮะ ใช่อันนี้สวยนะเอาจริงๆอ่ะสวยมากเลย ฟึบ ลุยต่อ เปิดมาด้วย double R ห้าดาว เนี่ยคิดว่าทุกแพ็คมีโอกาสลุ้นแหละทั้งเบิ้ลกับไม่เบิ้ลตอนเนี้ย อันแต่อันเนี้ยไม่เบิ้ลแต่บางแพ็คก็เบิ้ล ดวงล้วนๆเลยมีโอกาสไปไม่ได้หมดเลยมะ ปึ๊บ เอ็นนะครับ หรืออาจจะเป็น ที่ล็อตด้วยแหละมั้ง <laughs> เพราะว่าล็อตเดือนเก้ามันมีหลายล็อตใช่ไหมอ่ะ มีทั้งยี่สิบสองเดือนเก้า ยี่สิบห้าเดือนเก้า แล้วก็สิบแปดหรือไม่ก็สิบเก้าเดือนเก้าแหละอ่ะสรุปพี่สมโพธนะครับได้เป็น เอส อาร์ หนึ่งใบ
ครั้งได้สอง
ฟืบขอบคุณสำหรับ หนึ่งเซตของพี่สมโพธนะครับ
ใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต มีทางอยู่อยู่ฮักคุโชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อการไม่เคยจาง การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซยา วันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ